ทีมเนี่ยคือเขาทำงานงานตลอดเนี่ยคือเขาเขาเนี่ยทำงานงานแบบ แยกกันทำหรือจะทำร่วมกันกันแต่ละงานแต่ละงานไปเลยหรือเปล่าครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ตอบเองแล้วกัน อ่าจริงๆอ่ะในทีมอ่ะมันก็แต่ละคนก็จะมีหน้าที่ของตัวเองเนาะแต่บาง บางคนก็จะค่อมๆกันนิดหน่อย
อืม
อย่างบางคนก็อาจจะตัดต่อด้วยเขียนสคริปต์ด้วยใช่ไหมอย่างแมน อย่างแมนเงี้ยแมนก็จะเขียนสคริปต์ด้วยลงเสียงด้วยอย่างผมก็ส่วนมากก็จะจะดูภาพรวมแล้วก็ เขียนสคริปต์ แต่ส่วนมากแล้วอ่ะก็คือถ้าเกิด สคริปต์ไหนอ่ะคนไหนทำอ่ะก็คือจะทำไปเลย ตัดต่อก็เหมือนกันถ้าเกิดคนไหนดูแลอันไหนก็เลยแล้วพอ final เสร็จแล้วก็มาดูด้วยกันแค่นั้นแหละ
มีแผนว่าจะทำงานงานแบบ episode ต่อไปเนี่ยจะเป็นงานอะไรเหรอครับงั้นเหรอครับ
อันนี้บอกยังบอกไม่ได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้แหละเดี๋ยวได้ปล่อยละ
อืม คิดว่าคิดว่าถ้าเกิด ถ้า ฝั่งไหนมีข้อติชมชมชมอ่ะคิดว่าว่าควรที่จะเป็นฝั่งฝั่งตัดต่อ ฝั่งไหนดีครับที่จะมีข้อติชมหรืออะไรบ้าง
จริงๆจริงๆที่เราทำงานด้วยกันก็ได้ทุกฝั่งเนาะใครก็ได้ถ้าเกิด คือจะบอกว่าไงดีอะ เหมือนก็ให้ความความเห็นทุกๆคนเท่ากันหมดอะ
อืม
สุดท้ายแล้วถ้าเกิดโอเคถ้าเกิดมัน final ไอ้ทำหมายถึงว่าความคิดเห็น final มันไม่ตรงกันอะไรเงี้ยอ่ะก็อาจจะต้องมีโหวตกันว่าเออชอบไอเดียไหนมากที่สุด อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็คือทุกคนสามารถออกความคิดเห็นได้หมดอยู่แล้ว
อ๋อ คำถามถามอย่างสุดท้ายแล้วครับ
ครับ
คิดว่า คิดว่าคลิปต่อไปเนี่ย อาจจะจะทำทำเนี่ยการทำเนี่ยคือจะมีคน คนจากเนาะน้องๆเนี่ยจาก member จาก Discord นี้จะได้มาช่วยในงานงานบางส่วนหรือเปล่าครับหรือจะรับสมัครพนักงานเพิ่ม
ถ้าถามถ้าถามว่าช่วยบางบางส่วนไหมเหรอจริงๆจริงๆก็มีหลายคำถามที่แบบเราถามใน Discord อยู่แล้วนะว่าเอออันนี้แบบมีใครรู้บ้างเพียงแต่ว่าคนใน Discord ก็จะไม่รู้ว่าอันเนี้ยคือ มันคือคำถามที่เราเอาไปประกอบกับในการทำคลิปอีกทีหนึ่ง ส่วนเรื่องพนักงานเพิ่มนี่คงยังอะครับเพราะว่าไม่มีตังค์
ยัง
ไม่มีตังค์เหรอ
ใช่
แล้วทำไมไม่ไม่แบบว่า รับงะรับคนอ่ะขอแค่สมัครใจก็พอ อ๋อ
โอ้ลำบากอ่ะมัน บอกไม่ถูกอ่ะหนึ่งเลย พอคือทุกอย่างอ่ะเวลาการทำงานอ่ะมันต้องมันต้องมีการปรับตัวมันต้องใช้เวลาหลายๆอย่าง คือถ้าเกิด เข้ามาแล้วมันไม่ได้ทำงานยาวอ่ะคือหนึ่งโอเคอาจจะได้อาจจะได้คนช่วยงานเพิ่มแหละแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็ต้องเสียเวลาในการ พยายามจูนให้เข้าหากันด้วย
อืมครับ
เอาง่ายๆเหมือนเขียนสคริปต์อะสมมติสมมติเราไป รับคนอื่นมาแบบใครไม่รู้มาทำอย่างเงี้ยเขียน
มันก็มันก็มันก็ไม่ได้
เรา เราเล่าอะไรมันมันไม่ได้กันอยู่แล้วอะนึกออกปะ
วิธีการเล่ามันไม่เหมือนกัน
ครับผมนึกออกครับ
การเล่าเรื่องการอะไรแบบอันนี้ที่ที่ทำอยู่แบบทำกันมานานแล้วไงก็รู้แล้วรู้แล้วว่าเราเราเขียนใครพากย์เราเขียนใครพากย์เวลาเขียนต้องนึกว่าคนนี้จะพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ สุดท้ายนี้คิดยังไงไงกับที่ว่าว่าช่องช่อง ช่องเนี้ยช่องช่อง Game Inside ครับ
ครับ
คือสคริปต์สคริปต์แต่ละสคริปต์เนี่ยคือแต่ละคนคนจะต้องคิดในส่วนของ ของเพื่อนด้วยใช่ไหมครับ
หมายถึงยังไงอ่ะอันนี้
คือ
แต่คำถาม
คือคือถ้าเกิดเกิดเนี่ยถ้าเกิดคนนึงเนี่ยครับคิดสคริปต์อยู่แล้ว แล้วแบบ จินตนาการว่าเพื่อนเนี่ยจะพูดยังไงเวลาอยู่ในคลิป
อืม
อันเนี้ยจะต้อง ต้องเป็นแบบไหนคือ เขียนตามใจตัวเองให้เพื่อนมันไปพูดหรือคิดคิดว่าเพื่อนอยากจะพูดแบบไหนแล้วค่อยเขียน
จริงๆอ่ะ main หลัก main หลักในการเขียนสคริปต์อ่ะคือมันต้องมันต้อง base มาจากมันต้อง base มาจากคนเขียนก่อน เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะคือ คนพากย์อ่ะส่วนมากจะเป็นแมนพากย์ใช่ไหมเราก็จะคุยกันอยู่แล้วว่าแมนพากย์ได้แบบปรับตามรูปปากตัวเองได้เลยนะคือมันไม่จำเป็นต้อง ต้องทุกอันอย่างเห็นหลายๆคลิปของ Gamer Inside อ่ะใช่ไหมแมนก็จะด่าด่าคนพากย์ด่าคนเขียนสคริปต์ตลอดซึ่งมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง ของการทำงานของเราอยู่แล้วไงว่าเออแบบ เออถ้าเกิดมันเห็นไม่ตรงกันแบบหลายๆอย่างบางอันแมนก็แทรกมุกเข้าไปเองบางอันก็จะเป็นมุกที่มันอยู่ในสคริปต์อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อย่าง
เออมันก็ปรับกันได้
อย่างคลิปเซนใช่ไหมครับจากมิติเซนอะที่อยู่ใน Half-Life อะ
ครับผม
ตามจริงเลยคือผมเนี่ยเป็นช่วง คือผมเพิ่งมาติดตามตามพวกคุณแล้วผมเนี่ยเป็นแบบพวกยูทูบเบอร์เบอร์ช่วงช่วงแรกๆด้วยคือแบบผมทำทำช่วงแรกอะ
ผม ได้ได้ได้ ไม่มีปัญหาถามผมว่าถามมันได้นะผมก็ไม่ซีเรียส
แล้วผมอยาก แล้วผมอยากอยากรู้ว่าทำยังไงไงถึงถึงตัดต่อแอนิเมชันได้ดีขนาดอนิเมะ ตัดต่อได้ดีขนาดนั้น
อันนี้ต้องถามคนตัด
ไม่งั้นตัดอะไรนะ
<laughs> ตัดต่อครับทำได้ดีขนาดนั้นได้ยังไง
หมายถึงส่วนส่วนตรงไหนอะเรียงภาพเหรอหรือว่ายังไง
สุ ส่วนภาพเสียงแล้วก็เนื้อหาสามอย่างอย่างที่ผมอยากรู้คือคือครับผม
เอ่อ เอาง่ายๆก็ดูเยอะๆอ่ะดูดูคนนู้นคนนี้เยอะๆอันนี้อย่างแรกเลยแล้วมันเดี๋ยวมันจะซึมซับเองอ่ะ แต่ว่าเทคนิคที่ผมใช้บ่อยสุดก็คือ คัดคัดตามเสียงเพลงอ่ะหรือไม่ก็ตามเสียงพูดอ่ะ สมมุติพูดว่าสวัสดีครับวันนี้วันนี้เรามาเล่นเกมก็แบบสวัสดีครับเปลี่ยนฉากวันนี้เรามาเล่นเกมอย่างเงี้ย คือแบบไม่ได้แบบไม่ได้ปล่อยไหลไปเรื่อยๆแบบ
มันจะมี มันจะมีเสียงของผมอยู่
แบบคัดมั่วๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋ ครับ
จริงๆอ่ะส่วนมากอ่ะถ้าเกิดถ้าเกิดเรื่องการตัดตัดต่ออะไรพวกเนี้ยดูเยอะๆสำคัญมากจริงๆเขียนสคริปต์ก็สำคัญเหมือนกัน คือต้องดูเยอะอ่านเยอะแล้วก็ พอสุดท้ายแล้วพอพอมันเป็นงานที่ทำกันเองอ่ะมันจะง่ายเพราะว่าคือเรารู้สึกว่าเราอยากเล่นอะไรก็เราก็เล่นได้เลยอะเต็มที่พอสุดท้าย final งานที่ final ออกมา คนตัดก็ต้องเอามาให้ทั้งทีมดูก่อนอยู่ดีว่าเออเป็นไงบ้าง ตรงไหนต้องแก้ซึ่งมันก็มันก็มีแก้เกือบทุกคลิปอยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบนิดหน่อย เออแต่ว่าภาพรวมก็คือตัดต่อก็จะเป็นคนแบบโซโล่ของตัวเองอยู่แล้ว
คือตามไอเดียตัวเองเลยอะ เน้นดูเยอะๆดูเอาของคนนู้นคนนี้มาประยุกต์ใช้อะไรอย่างเงี้ยเทคนิค
จะมีแค่บางอันอะที่แบบว่าในสคริปต์จะเขียนไว้อยู่แล้วว่าตัดท่อนเนี้ยคือคนเขียนสคริปต์แบบบิวมาอยู่แล้วว่าจังหวะอันเนี้ยมึงต้องตัดแบบนี้เท่านั้นนะ
นู้นเทคนิคนี้
เพราะว่าสคริปต์มันบิวมา มันก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ อยากจะถามเรื่องเนี้ย
ครับผม
คือเรื่องเรื่องที่ว่า เรื่องเรื่องการแจกเกมครับผม
ครับผม
ทุกคนนี่ก็เขาช่วยกันออกตังค์เพื่อที่จะแจกเกม คือคนในกลุ่มเนี้ยช่วยกันออกตังค์เพื่อที่จะแจกเกมเหรอครับ
อ่าไม่ครับแจกเกมนี่เป็นของผมคนเดียวเลย
โอ้ ต้องเสียตังค์เยอะขนาดไหนเนี่ย
โอ้ก็ไม่เยอะหรอกมันก็เป็นแบบพวกแพ็กแบบที่เขารวมมาให้อ่ะคือหลักๆอ่ะคือผมเห็นว่าใน Discord อ่ะเนื่องจากว่ามันมีน้องๆ หลายๆคนเนาะแล้วก็ คืออ่ะก็ต้องยอมรับความตามตรงว่าเมื่อก่อนเราก็เป็นคนเล่นเกมแบบเล่นเกมเถื่อนมาอะไรเงี้ย ซึ่งแต่ว่าพอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้จับได้ได้จับเกมแท้รู้สึกว่าเออทุกอย่างมันง่ายหมดเลยว่ะ มันก็คงจะดีถ้าเกิดเราได้แชร์เกมบางอย่างให้ให้คนอื่นได้เป็นจุดเริ่มต้นเหมือนกัน มันก็เป็นหลักง่ายๆแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มองว่ามันก็เหมือนการขอบคุณคนดูด้วยแหละ
สุดท้ายท้ายนี้ครับผม
ครับ
รู้ตัวหรือเปล่าครับว่าอัดคลิปอยู่
เอาเหรอฮะอ๋อขอบคุณครับ
อะ
ฮะ
เออเออเออ
<chuckles>
ไป
ไอที่ไอที่พูดมาตลอดนี่ผมอัดตลอดเลยนะ
ลง ลงที่ไหนบอกมาด้วยนะ
ผมอัดตลอดเลยนะ ผมอัดอัดเสียงเสียงคลิปเนี้ยตลอดเลยนะ
อ๋อโอเคครับ
ผม
ดีครับ
ลงที่ไหนบอกด้วยแล้วกันครับ
เอ่อช่อง Empty World ครับผม
เข้าไปดู
มีประมาณเอ่อกลุ่มละ กลุ่มเราครับผม ผมเป็นผมเป็นหัวหน้ากลุ่ม โอเค เป็นคนตั้งต้น แล้วก็มีน้องลิน วัน คุณกะคุณเท่คุณบูม
ได้ได้ยินเมื่อกี้ได้ยินว่ามีคลิปหลุดเอ้ย
ตกใจคลิปหลุด
เออ
<laughs>
YouTube เหรอ Empty World
ใช่ครับผม Empty World YouTube กลุ่มเรามีหลายคนครับผม แล้วก็ รู้จักเสียงแหกปากป่ะครับ
คือยังไงครับ
คือคือผมเป็นคนคนแบบว่ากลัวผีไงแล้วเวลาลาแบบว่าแล้วเวลาพูดเวลาพูดอะไรเนี่ยผมจะพูดพูดเสียงดังๆเพราะว่าเสียงเสียงในคลิปอ่ะมันจะเบาสัสๆเลย คือแบบว่าแบบว่าผมอะเป็นคนเสียงดังที่สุดในเกม คลิปออกมาเสียงนิดเดียว
อืม
ทำไม search Empty World ขึ้นมาเป็นร้อยช่องเลย
<laughs> ขึ้นมาเป็นร้อยช่อง หารูปที่มันเป็นเกม Shovel Knight อะครับ ที่มันเป็นอัศวินพวกหรือก็หรือไม่ก็ไปดูที่ช่องน้องลินไงเล่นเกมอะครับ รู้จักกันหลายคนเลย
ดี
เล่นเล่นเกม
น้องลินไงเล่นเกม คิดว่าคิดว่าคลิปนี้จะเป็นคลิป collab ได้ไหมครับ
มันมันสั้นไปหรือเปล่าอ่ะ ไม่ได้เรียกว่า collab
สั้นไปอ่ะ ประมาณแปดนาทีอ่ะ
อืม มันเหมือนถามตอบมากกว่านะความผม collab มันเหมือนแบบว่าเรามีกิจกรรมร่วมกันแบบอย่างเป็นทางการ อันนี้เหมือนถามตอบกันง่ายๆน่ารักน่ารัก
ถามตอบกันง่าย
ไม่เจออะชื่อภาษาภาษาไทยเลยเหรอ
ๆ ภาษาไทยครับผม หรือจะให้ผมโพสโพสไอ้ลิงก์ช่องผมอะ
เอาลิงก์แปะไว้ก็ได้ครับ
โอเคครับผม ลิงก์แปะ
แปะไว้ในในแอดแอด anything อ่ะ
add anything ใช่ไหมครับผม โอเคครับ ต้องบอกออกเลยนะครับว่า คลิปผมเนี่ย คือแทบไม่มีการตัดต่ออะไรเลย ไม่มีการแทบไม่มีการตัดต่ออะไรทางนั้นเลยครับ เพราะส่วนใหญ่ผมจะลงด้นสดไปเลย แล้วก็ค่อยมาคิดบทพูดกันทีหลัง
อืม
อ๋อ
เขาอะไรแล้วนะเขาเรียกว่าอะไรแล้วนะอ่า element ก่อนแล้วก็ค่อยคิดบททีหลัง
แล้วก็เวลาเวลาเวลาผมแหกปากมันจะมีคนคนชอบใจอยู่คนหนึ่งครับผม ชื่อชื่อวันครับผม คุณวันน้องวัน
อือฮึ
คือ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 เจ๊แกแกชอบเวลาผมแหกปากแบบกรี๊ดอะเหมือนกรี๊ดเลย มันคือกรี๊ดเลยแหละ
อือฮึ
กรี๊ดแตกอะแบบเหมือนผู้หญิงอะกรี๊ดอะอ้าอะไรเนี่ย
ครับดีๆทำไปเรื่อยๆไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เมื่อไหร่แต่มันต้องมีวันนั้นแน่นอน
อืม
สู้ๆครับ
ครับผม ขอบคุณที่มาสัมภาษณ์นะครับ
ขอบคุณที่มาสัมภาษณ์
ครับผม
ครับผม มากครับคุณที่เลือกเราไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตครับ
มาพูด มาพูดพูดคือ มาพูดพูดประโยคโยกเวลา ลาผมชอบปิดคลิปกันหน่อยนะครับ
หืมอะไรนะ
เวลาผมพูดเวลาเวลาปิดคลิป ผมจะพูดพูดคำนี้อยู่ตลอดครับผมคำว่า adios
อ๋อ adios โอเค
พูดพร้อมกันได้ไหมครับ
ต้องนับไหม
อะ
<laughs> มันต้องนับด้วยเหรอ ต้องนับด้วยใช่ไหมโอเค สามสองหนึ่ง
ไป
adios
adios บาย
<laughs>
<laughs> น่ารักดี
ต้องขอบคุณคุณทุกคนที่ชอบดูคลิปนี้ด้วยด้วยซาโยดาระละไว้เจอกันใหม่
ครับ ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
adios บ๊ายบาย
ได้ครับ